สวัสดีครับ กลับมาพบกับมงคลชีวิต 38 ประการกันต่อนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง 2 มงคลที่เกี่ยวกับจิตใจ นั่นคือ มงคลที่ 23 มีความถ่อมตน และมงคลที่ 24 มีความสันโดษครับ
มงคลที่ 23 มีความถ่อมตน คือรู้จักประมาณตน ไม่โอ้อวด ไม่ถือตัว ไม่เย่อหยิ่ง แม้จะมีความรู้ความสามารถมากเพียงใดก็ตาม การถ่อมตนจะทำให้เราเป็นที่รักของผู้คน และเปิดโอกาสให้เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ เพราะเราจะไม่คิดว่าตัวเองรู้ไปหมดแล้ว
มงคลที่ 24 มีความสันโดษ คือการยินดีพอใจในสิ่งที่ตนมี ไม่ทะเยอทะยานเกินตัว ไม่แสวงหาสิ่งเกินความจำเป็น ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น การมีความสันโดษจะนำมาซึ่งความสงบสุขในจิตใจ ทำให้เราไม่ต้องดิ้นรน หรือเป็นทุกข์เพราะความอยากได้อยากมี
ลองคิดดูสิครับ ถ้าเรามีความถ่อมตน เราก็จะได้รับคำแนะนำดีๆจากผู้อื่น และถ้าเรามีความสันโดษ เราก็จะมีความสุขได้ง่าย โดยที่ไม่ต้องวิ่งตามสิ่งต่างๆภายนอก
การมีความถ่อมตนและความสันโดษเป็นกุญแจสำคัญที่นำไปสู่ความสงบสุขในชีวิต ลองนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันดูนะครับ
ขอเจริญพ
ขอเจริญพร
ร
ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ในมงคลชีวิต 38 ประการ จากทีมงานวิทยากร Attama Khabiad ครับ
มงคลชีวิต 38 ประการ คือหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนา ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้มีความสุข ความเจริญ และความก้าวหน้า เกิดจากการกระทำและความประพฤติที่ดีงามของแต่ละคนนั่นเอง